พ่อแล้วปลวกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
แล้วทำไมมันต้องกินแต่ไม้อะ
อืมแล้วมันรู้ได้ไงว่านี่คือไม้
คือก่อนที่จะเริ่มตรงนั้นเราต้องรู้วงจรชีวิตของปลวกก่อน ปลวกอันดับแรกเนี่ยมันคือตัวอ่อน ออกลูกมาพอเติบโตมันก็เริ่มมีปีก มันก็จะบิน ส่วนมากมันจะบินไปหาแสงกับไม้ ประมาณไม่เกิน สาม วัน ปีกมันจะสลัดออก มันก็คือปลวกตัวเล็กตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพี่ปลวกก็ไปได้หมด แล้วฟันเขาเนี่ยคมมาก ตัวมันไม่มีอะไรนะ แต่มันกัดไม้ใหญ่ๆได้ เพราะว่ามันกินเยื่อมันทีละนิดทีละนิดทีละนิด แต่มันกินทุกวันทุกเวลาทุกวินาที แล้วเวลามันกินมันฉลาด มันไม่กินหรอกให้เห็นภายนอก มันกินข้างในกว่าจะรู้อีกทีหนึ่งก็บ้านก็พังแล้วครับ จะทำให้ไงให้ปลอดภัยจากปลวกเนี่ย เราก็ต้อง maintenance บ่อยๆ เรียกบริษัทกำจัดปลวกมาแล้วก็ maintenance ทุก สาม เดือน ทุก หก เดือนและทุก หนึ่ง ปี ก็จะทำให้บ้านปลอดจากปลวกได้ครับ เริ่มจากเสาจบที่เรา Nine Straight Construction ครับ
ใครที่อยากสร้างบ้านหรืออยากมีความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้าง
สามารถติดตามเราได้ทางช่องนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย